สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ครับ ในคลิปนี้เราจะมี 3 ส่วน ก็คือส่วนแรกเนี่ยผมจะเล่นเจ้า Lex เนี่ยนะ เทียบกับเจ้าตัว Original ให้ฟังว่ามันเป็นยังไงต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เราก็จะเล่น Toyrus White Stamp หรือเล็กทองเนี่ยกับเข็มขัดให้ดูกันเต็มๆยาวๆไปเลย แปลงร่างปล่อยไม้ตาย แล้วในส่วนที่ 3 สุดท้ายจะปิดไฟเล่น คือเล่นเข็มขัดแล้วปิดไฟเล่น เพื่อนๆน่าจะชอบเพราะว่าเล็กสวยมาก สวยมากๆพร้อมจะไปดูกันยัง ฟังเสียงแรกของมันเลย กด
Rider Auto TV
โย สวัสดีครับ Riderauto TV ครับ Merry Christmas เป็นไงบ้างครับ วันนี้ไปเที่ยวไหนกันบ้าง วันนี้มารีวิวคนเดียว เพราะว่าน้องออโต้ติดภารกิจตีป้อมอยู่ ไม่ได้มา ที่ต้องรีบมารีวิวเพราะว่าวันนี้มีของพิเศษมานี่ครับ นี่เลยมาจากญี่ปุ่นสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลยมองชื่อของเจ้านี่คือ Toyrus White Stamp ครับ มันก็คือเจ้า White Stamp Lex ที่มีรูปร่างสีทองแบบนี้เลย ความพิเศษของมันคือมันขายเฉพาะในร้าน Toyrus ญี่ปุ่นเท่านั้น Toyrus ไทยไม่มีขาย Toyrus ประเทศอื่นไม่มีขายครับ ผมให้ทีมซื้อมาจากญี่ปุ่นสดๆ ร้อนๆ เพิ่งถึงไทยเลย ก็ต้องรีบมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันว่ามันแจ๋วมากๆ ด้านหน้ากล่องครับ Dx Toyrus White Stamp เป็นเล็กสีทองแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็เป็น Kamen Rider Revice กับ Vice ตัวแสบของเราข้างๆ ก็จะเป็น Revice ใช้ White Stamp แบบนี้ครับ ปั๊มไปที่เข็มขัด Revice Driver แบบนี้ เดี๋ยวเราจะเห็นกันในคลิปนะเราจะเห็นผมจะเล่นให้ดู อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น นี่เลย Toy Us ฟังทันไหมครับ ถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวไปฟังของจริงกัน วิธีเล่นก็จะมาเป็นแบบนี้เลย3 step 1 2 3 3 step ก็คือกดแปลงร่างเข็มขัดฟ้าโยกครับปล่อยไม้ตายโยก1ครั้งกดหัวแล้วโยกอีกทีเป็นรีมิกซ์นั่นเองเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ ข้างในก็จะเป็นเจ้าตัววิสแตมใส่ใน bubble มาเฉยๆนะไม่มีถาดไม่มีอะไรเลยครับ ปีนี้ลุงบันประหยัดมากจริงๆ มาดูตัวจริงของเจ้านี่กัน ฟ้าบนี่เลยนี่เลยนี่เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างแจ๋วว่าสีมันสวยมาก มันเป็น Lex เวอร์ชั่นสีทอง พื้นสีน้ำเงิน นะครับ ถ้าเทียบกับ Lex Original แล้วอ่ะมันเป็นสีม่วงแล้วก็ สีชมพูพื้นม่วง อันนี้เป็นสีทองพื้นน้ำเงิน นอกนั้นข้างหลังเหมือนกันครับ ข้างหลังเป็นสีหินอ่อนหินอ่อนสีฟ้าเหมือนกันแซมเหมือนกัน แซมเหมือนกัน นะ แต่ที่มันต่างกันคือสิ่งที่อยู่ข้างในเสียง มาลองฟังกันครับ Toy Us ถ้าเป็น Original มันจะร้องว่า Lex ก็จะเป็น Rex Toy Art จ๋าว่าอ่ะ เสียงแรกมีแค่นี้ครับ เพราะว่า ไวสแตมป์ DX เนี่ย กดแล้วมีเสียงเดียว ต้องเล่นกับเข็มขัดเท่านั้น เงี้ยครับ เป็นไงบ้างครับแจ๋วไหม ยิ่งปิดไฟเล่นอ่ะไวสแตมป์ยิ่งสวยมากๆเลยนะ ถ้าใครอยากได้เจ้าไวสแตมป์เล็กทองตัวนี้นะ ที่ร้านผมยังมีพอจะได้อีกประมาณ2ชิ้นนะครับรีบติดต่อมา ราคาพิเศษเลยบอกจากเพจจาก YouTube riderauto เดี๋ยวผมลดให้พิเศษ นะ จะได้มีเงินมีงบเอาไปซื้อของเล่นชิ้นใหม่ๆมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา riderauto TV ด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะลากเจ้าหนูออโต้มาให้ออกจากการตีป้อมมาช่วยกันรีวิว พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ Rex จักะ โต้ปิดไฟพ่อหน่อยลูก